สวัสดีค่ะ เกร็ดความรู้ ต้นอ่อนกระเจี๊ยบเป็นอาหารเพื่อสุขภาพมีไฟโตนิวเทเรียน ซึ่งเป็นสารที่ทำลายสารอนุมูลอิสระ และควบคุมการออกฤทธิ์ของฮอร์โมน มีสารรูติน วิตามิน เอ บี ซี อี ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส ที่ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ช่วยชะลอความแก่ เนื่องจากในต้นอ่อนกระเจี๊ยบ มีสารต้านอนุมูลอิสระ และต้นอ่อนเป็นอาหารที่ย่อยง่าย จึงช่วยให้ระบบย่อยอาหารของร่างกายทำงานได้ดี ทำให้ลดปริมาณของเสียตกค้างในร่างกายช่วยให้ร่างกายเสื่อมช้าไม่แก่เร็ว ทำไมถึงเลือกปลูกต้นอ่อนกระเจี๊ยบ เนื่องจากต้นอ่อนกระเจี๊ยบเป็นพืชอายุสั้น ปลูกง่าย โตเร็ว สามารถนำมารับประทานสด หรือนำไปประกอบอาหารได้ มีต้นทุนต่ำ รายได้สูง แมปปิ้งฟาร์ม จากแผนภาพจะเห็นได้ว่า พื้นที่ปลูกผักอยู่บริเวณที่จอดรถ โดยมีขนาดของถาด คือ สามสิบคูณหกสิบคูณสามจุดห้า เซนติเมตร และใช้พื้นที่ในการปลูกทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสามร้อย เซนติเมตร ขั้นตอนการผลิต นำเมล็ดมาแช่น้ำ แปด ชั่วโมง นำเมล็ดมาบ่มในผ้า ยี่สิบ ชั่วโมง นำดินโรยในถาดให้ทั่ว นำเมล็ดที่บ่มไว้ มาโรยให้ทั่วในถาด แล้วปิดฝา
ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ราคาขายอยู่ที่ถุงละ ยี่สิบ บาทต่อหนึ่งขีด มีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่ซื้อสามถุงได้ในราคา ห้าสิบ บาท
ดวงใจของฉัน
ขั้นตอนการจำหน่าย กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย คนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย
ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแล ปล่อยฉันเกยตื้นตาย
ช่องทางการจัดจำหน่าย ออฟไลน์จำหน่ายที่หน่วยบริการปฐมภูมิ มข และบึงสีฐาน ออนไลน์จำหน่ายผ่าน เฟซบุ๊ก และอินสตาแกรม ต้นทุน และผลตอบแทน รายได้ต่อเดือนเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบ บาท รายจ่ายเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทแปดสิบสตางค์ รายได้สุทธิเท่ากับ ห้าร้อยสิบหกบาทยี่สิบสตางค์
หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เคย ตื้นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล รักก็คือรัก
ขอบคุณค่ะ
ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เคย ตื้นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล